มันจะมีคนคนหนึ่งอะที่เรารู้สึกเรามองไปอะแล้วโคตรโคตรเหมือนเราเลยอะคือไม่ได้คิดว่าจะมาแข่งอะมึงจะไปแต่งหน้าก็ไปแต่งกันแล้วกันกูจะนอนกูจะตื่นมากินอะไรอย่างเงี้ยชิลมากๆคนนั้นคือพี่โม เราไม่ได้สนิทกันมากนักด้วยความที่กลุ่มเพื่อนมันคนละกลุ่มกันแต่เชียร์ก็มารู้ทีหลังว่าตอนที่เราได้ตำแหน่งอะคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในกลุ่มเพื่อนเราแต่ยินดีกับเราคือพี่โมเหมือนกัน คือเราก็เลยรู้สึกว่าเออคนนี้แบบเจ๋งดีอะไม่คิดแข่งกับใครอะอยากไปประกวดเพราะว่าอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชิลจังเลยอะดีจังเลยอะไรเงี้ยพอมาแบบอยู่ในเบญจาด้วยกันก็เลยได้มาเล่นด้วยกันใช่ไหมมีมี moment อะไรที่เล่นกันได้มากขึ้นสนิทกันมากขึ้นโทษนะคะจังไรเหมือนกันหรือแบบ <laughs> มึงตดกูก็ตดกับมึงมึงจะเลออ่ะกูเคี้ยวปลาหมึกกูอ่ะใส่มึงอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเจอกันทุกวันเนี้ยมันจะมีไม่กี่คนที่เราจะเจอกันแล้วจกตูดได้เลย <laughs> หรือแบบ
พี่ก็ทำกับเชียร์ได้นะ
ใช่พี่เชียร์ก็ทำกับพี่ได้เหมือนกัน <laughs> คือเนี่ยมันมันคือความแบบนี่คือพี่โมในในความทรงจำเราอะแล้วมันไม่ใช่ความทรงจำแค่ในตอนเบญจาจะเจอกี่ครั้งพี่โมก็ยังเป็นพี่โมของเชียร์แบบนี้เหมือนเดิมอะมันเลยรู้สึกว่าเออมันมันโชคดีจังเลยที่ที่ที่แบบเราได้มาเจอคนคนนี้กับการในชีวิตจริงๆของเขาเองด้วยซ้ำอะที่เชียร์รู้สึกแบบใจหายและเสียใจที่สุดนะคะคือก่อนหน้านี้ในช่วงที่เชียร์ทำละครกระสือลำซิ่งอะพี่เชื่อไหมว่าคนนึงที่เชียร์นึกถึงมันจะมีตัวละครตัวนึงที่จะต้องอยู่กับเราตลอดฟาดฟันกันตลอดเชียร์นึกถึงพี่โมเชียร์โทรหาเขาอยากให้มาเล่นอะ
ที่เรายังมี